ทีมชาติไทยได้ชนาธิปเป็นฮีโร่ยิงปิดเกมเชือดซีเรียคว้าแชมป์คิงคัพสมัย สิบหก ทีมชาติไทยชุดใหญ่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมแม้ต้องลุ้นเหนื่อยก่อนเฉือนชนะซีเรียคว้าแชมป์คิงคัพเป็นสมัยที่ สิบหก และเป็นครั้งแรกที่ได้แชมป์นอกเมืองหลวง ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นมีโปรแกรมลงสนามนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ พบกับซีเรียที่สนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเกมนัดแรกไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง ขณะที่ซีเรียนเฉือนชนะทาจิกิสถาน หนึ่งถึงศูนย์ ซึ่งผลงานการพบกันระหว่างไทยกับเซียทั้งหมด หก ครั้งไทยชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อย่างไรก็ตามครั้งสุดท้ายที่ไทยชนะซีเรียคือเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หรือเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว เกมครึ่งแรกทีมชาติไทยเป็นฝ่ายทำได้เหนือกว่าทั้งการครองเกมและสร้างโอกาสลุ้นประตูทั้งการยิงติดเซฟของสุพนัทเหมือนตา การยิงชนเสาของเอกนิษฐ์ปัญญารวมถึงการยิงติดเซฟของชนาธิปสงกระสิน กระทั่งเข้าสู่นาที สี่สิบสี่ ทีมชาติไทยได้ขึ้นเกมรุกทางกราบขวานิโคลัสมิเกลสันเปิดไปเสาสองให้เอกนิษฐ์ปัญญา วิ่งเข้ามาแปบอลสวนตัวผู้รักษาประตูซีเรียส่งบอลตุงตาข่ายให้ทัพช้างศึกขึ้นนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ ในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาที ห้าสิบสาม เกมรับทีมชาติไทยพลาดเมื่อศศลักษณ์ไหประโคนจ่ายบอลคืนหลังไม่ดีเอเซเกลฮัมกองหน้าซีเรียฉกบอลได้ลากเข้ายิงผ่านมือปฏิวัติคำไหมตุงตาข่ายให้ทั้งสองทีมกลับมาเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาที เก้าสิบ หนึ่ง ทีมชาติไทยได้โอกาสลุ้นประตูจากการที่ชานรงค์พรหมศรีแก้วยิงนอกกรอบติดกองหลังซีเรียมาเข้าทางชนาธิปสงกระสินยิงเต็มข้อส่งบอลตุงตาข่ายพาทีมชาติไทยเฉือนชนะซีเรีย สองถึงหนึ่ง คว้าแชมป์คิงคัพสมัยที่ สิบหก ได้สำเร็จและเป็นการคว้าแชมป์นอกกรุงเทพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์